ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 789 งานเลี้ยงสังสรรค์ของเพื่อนนักเรียน พ่อของฉินโซเดินนำโดยด้านหลังมีคนกลุ่มหนึ่งเดินตาม ขณะที่เดินเข้ามาในห้องโถงหลินหยุนก็ได้พบเห็นคนที่คุ้นเคยจำนวนหนึ่ง เหยียนเสเหวินกับจางเหมิงรวมถึงพ่อของเหยียนเสเหวินหลิงทูกับเถียนชุยชุยและหวังอยู่หันในชุดเดรสที่ร้อนแรงรวมถึงเพื่อนนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่คอยตามประจบเหยียนเสเหวิน พ่อของเหยียนเสเหวินเห็นพ่อของฉินโซจึงเดินเข้ามาทักทายอย่างเป็นกันเองน้องฉินมาแล้ว รีบเชิญนั่ง พี่เหยียนพ่อของฉินโซตอบรับด้วยรอยยิ้ม จากนั้นก็หันหลังไปพูดกับกลุ่มคนที่ติดตามอยู่ด้านหลังว่าทุกคนนั่งลงกันก่อนเถอะ ทั้งสองฝ่ายต่างก็นั่งลงโดยแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน กลุ่มคนที่พ่อของชินโซพาเดินเข้ามานั่งอยู่ด้วยกัน ส่วนกลุ่มคนที่อยู่กลางห้องโถงนั้นนั่งอยู่อีกด้านหนึ่ง แต่ว่าคนทางฝั่งพ่อของชินโซมีจำนวนคนที่น้อยกว่าทางตระกูลเหยียนอย่างชัดเจน พ่อของเหยียนเสเหวินเดินขึ้นมาบนเวทีถือไมโครโฟนขึ้นยิ้มและพูดว่าทุกท่านเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ก็จะถึงงานเลี้ยงของพวกเราแล้วทุกคนสามารถที่จะอาศัยช่วงจังหวะเวลานี้ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลย หลังจากนี้ครึ่งชั่วโมงงานเลี้ยงของพวกเราก็จะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ด้านล่างเวทีพวกคนที่พึ่งพาตระกูลเหยียนเหล่านั้นก็ได้ปรบมือขึ้น พ่อของเหยียนเสเหวินที่อยู่ท่ามกลางเสียงปรบมือได้เดินลงจากเวทีพร้อมกับรอยยิ้ม ฮือไอ้จิ้งจอกเฒ่าฉินโสพูดขึ้นอย่างเย็นชา เวลานี้เหยียนเสเหวินที่มือข้างหนึ่งกำลังโอบเอวที่บอบบางของจางเหมิงได้เดินเข้ามาพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มและท่าทางที่ภาคภูมิใจอย่างที่สุด ด้านหลังของเหยียนเสเหวินติดตามมาด้วยหลิงถูกับเถียนชุยชุยและคนอื่นๆซึ่งต่างก็เป็นเพื่อนนักเรียนของพวกหลินหยุน โอ้นี่ปรมาจารย์หลินไม่ใช่เหรอปรมาจารย์หลินก็มาด้วยหวังอยู่หันพูดขึ้นอย่างเยาะเย้ย ปรมาจารย์หลินเฮ้อเฮ้อ ตอนนั้นพวกเราถูกหลอกกันอย่างหนักเลยทีเดียว ปรมาจารย์อะไรกัน ก็เพียงแค่นักบู๊คนหนึ่งไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ทั่วท้องถนนก็เต็มไปด้วยนักบู๊เขาไม่สามารถที่จะหลอกลวงใครได้อีกแล้ว มีเพื่อนนักเรียนบางคนพูดเยาะเย้ยขึ้น ตอนนี้โลกบู๊โบราณใกล้ที่จะปรากฏตัวขึ้นเดิมทีนักบู๊ที่อยู่เพียงแค่ในตำนาน ขณะนี้ได้ทยอยปรากฏตัวขึ้นบนโลกบ้างแล้ว เดิมทีนักบู๊ที่ตามหาได้ยากลำบากนั้นตอนนี้ได้เริ่มที่จะแสดงตัวต่อสาธารณะถึงขนาดที่มีบางคนต้องการผลประโยชน์ผลกำไรจึงได้เปิดรับลูกศิษย์ นักบู๊ไม่ได้มีจำนวนน้อยนิดเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาอีกแล้ว แต่ว่าพวกคนเหล่านี้ไม่ทราบว่านักบู๊ก็มีการแบ่งระดับชั้นด้วย มีนักบู๊บางกลุ่มที่มีอยู่เต็มทั่วไปตามท้องถนนแต่มีนักบู๊อีกบางกลุ่มที่ยังคงเป็นบุคคลยิ่งใหญ่ระดับเทพมังกรบนท้องฟ้า จางซือจู่พูดโต้แย้งขึ้นอย่างเย็นชาตอนนี้พวกนายดูถูกหลินหยุนหรือว่าพวกนายลืมกันไปแล้วหรืออย่างไรว่าตอนนั้นได้คุกเข่านอบน้อมต่อหน้าหลินหยุน คำพูดเดียวทำให้พวกเพื่อนนักเรียนเหล่านั้นถึงกับหน้าตาแดงก่ำนึกถึงในตอนนั้นที่เพิ่งจะทราบว่าหลินหยุนก็คือปรมาจารย์หลินพวกเขาได้นับถือหลินหยุนเป็นดั่งเทพเซียนซึ่งเคารพและยำเกรงหลินหยุนเป็นอย่างมาก แม้ว่าตอนนี้ทุกคนต่างก็รู้ว่าหลินหยุนไม่ใช่เซียนเป็นเพียงแค่นักบู๊เท่านั้นแต่ว่าต่อหน้าของหลินหยุนในตอนนั้นที่ได้คุกเข่านอบน้อมกลับกลายเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตที่ไม่สามารถลบเลือนไปได้ของพวกเขา เหยียนเสเหวินเห็นคนของฝั่งตนเอง ที่เริ่มต้นก็ได้ถูกจางสือจู่พูดทับถามจนโงหัวไม่ขึ้นจึงแอบด่าขึ้นในใจไอ้พวกไม่ได้เรื่องได้ราว พอได้แล้วทุกคนเป็นเพื่อนนักเรียนกัน กว่าที่หลินหยุนจะกลับมาได้สักครั้งขออย่าได้พูดถึงเรื่องราวที่ไม่สบายใจกันอีกเลย หลินหยุน ฉันได้จัดเตรียมงานเลี้ยงขนาดเล็กเอาไว้แล้ว พวกเราเพื่อนนักเรียนมาเลี้ยงสังสรรค์กันสักหน่อยดีกว่าเหยียนเสเหวินมองไปที่หลินหยุนยิ้มและพูดขึ้น จางซือจู่ส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาที่งานเลี้ยงคงจะมีจุดประสงค์อื่นหรือมีอันตรายอย่างแน่นอนหลินหยุนห้ามไปโดยเด็ดขาด ถูกต้องงานเลี้ยงที่เหยียนเสเหวินเป็นคนจัดขึ้นคงจะมีเรื่องไม่ดีแอบแฝงอยู่เป็นแน่ไอหินก็พูดขึ้นอย่างเย็นชา หลินหยุนไม่พูดอะไรไม่ตอบและก็ไม่ปฏิเสธ เหยียนเสเหวินหัวเราะเห่อเห่อทำไมเหรอปรมาจารย์หลินกลัวแล้วใช่ไหมล่ะ คิดไม่ถึงว่าปรมาจารย์หลินผู้โด่งดังจะกลัวคนธรรมดาอย่างฉันด้วย ช่างไม่สมกับชื่อเสียงที่ร่ำลือจริงๆช่างมันเถอะ พวกเรากลับกันเถอะขณะที่เหยียนเสเหวินพูด ก็เดินกลับไปพร้อมด้วยท่าทางกระหยิ่มยิ้มย่อง จางซือจู่และเพื่อนคนอื่นๆโมโหจนหน้าตาแดงก่ำ ใครกลัวพวกนายกันล่ะ อย่ามาคิดหลงไหลในตัวเองมากเกินไป พวกเราก็แค่ไม่อยากที่จะใส่ใจพวกนายก็เท่านั้นจางซือจู่โต้แย้งกลับด้วยความโมโห แต่จางซือจู่ยิ่งโต้แย้งมากเท่าไรก็ยิ่งจะแสดงออกถึงการขาดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เถียนช่วยช่วยป้องปากยิ้มและพูดขึ้นว่าในเมื่อไม่กลัวแล้วงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนนักเรียนนั้นทำไมถึงไม่กล้าไปเข้าร่วมล่ะ ช่างน่าขันเสียจริงเชียว เหยียนเสเหวินพูดว่าหลินหยุนฉันรับรองกับนายได้ว่าเป็นเพียงแค่งานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนนักเรียนไม่มีอะไรอื่นอย่างแน่นอน อีกด้านหนึ่งพ่อของฉินโสรวมถึงพวกเศรษฐีและพวกผู้มีชื่อเสียงที่นับถือในตระกูลฉินต่างก็จ้องมองมาที่เหยียนเสเหวินด้วยความเย็นชา พวกเขาไม่มีทางเชื่อว่านั่นเป็นเพียงแค่งานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนนักเรียนเท่านั้น หลินหยุนไม่ต้องตอบตกลงพ่อของฉินโสกำชับขึ้นเบาๆหลินหยุนมองไปที่พ่อของฉินโสและพูดว่าไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าควรทำอย่างไร พูดจบก็หันมองไปที่เหยียนเสเหวินลุกยืนขึ้นและพูดว่าฉันจะไปกับนายด้วย หลินหยุน ฉินโสตะโกนขึ้นด้วยความกังวล เหยียนเสเหวินหัวเราะเห่อๆและพูดว่าไม่ผิดเลยที่เป็นปรมาจารย์หลินกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ตกลงพวกเราไปกันเถอะ ฉินโสเองก็ลุกยืนขึ้นและพูดว่าหลินหยุนฉันจะไปกับนายด้วย จางซือจู่และคนอื่นๆก็ลุกขึ้นยืนเช่นกันในเมื่อเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนนักเรียน อย่างนั้นก็คงจะขาดพวกเราไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ไป พวกเราไปด้วยกัน เหยียนเสเหวินยิ้มขึ้นเล็กน้อยและพูดว่ายิ่งมากยิ่งดีทุกคนตามฉันมา เหยียนเสเหวินได้จัดเตรียมหนึ่งห้องไว้ต่างหากโดยเฉพาะโดยมีโต๊ะกลมขนาดใหญ่ซึ่งพวกเพื่อนนักเรียนเหล่านี้ก็ยังนั่งกันไม่เต็มโต๊ะ เมื่อทุกคนนั่งลงอาหารก็ทยอยเสิร์ฟขึ้นโต๊ะชัดเจนว่าคงจะได้เตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเหยียนเสเหวินก็ต้อนรับได้อย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง ทุกคนไม่ต้องเกรงใจรับประทานกันตามสบายเลย หลินหยุนและคนอื่นๆไม่ได้เคลื่อนไหว จางซือจู่พูดขึ้นว่าฉันว่าอาหารนี้ไม่เลวเลย ฉันขอลองชิมก่อนนะว่ามีพิษหรือไม่ ขณะที่พูดก็ได้ดื่มเครื่องดื่มและคีบอาหารทาน สายตาของทุกคนต่างก็มองมาที่จางซือจู่ เหมือนกับว่าเขาจะถูกพิษจนเสียชีวิตอย่างไรอย่างนั้น ผ่านไปชั่วครู่จางซือจู่ก็พลันเบิกตาโพลงขึ้น เป็นอย่างไรบ้างหยางเทียนโย่ถามขึ้นอย่างรีบร้อน จางซือจู่อ้าปากแล้วเรอออกมาไม่เป็นไรติดคอเล็กน้อย นาย หยางเทียนโย่ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี แต่ว่าบรรยากาศภายในห้องกลับผ่อนคลายลงไปไม่น้อย เหยียนเสเหวินหัวเราะเห่อๆข้าพูดเอาไว้แล้วว่านี่คืองานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อนนักเรียน พวกนายไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลอะไร ฮึดจางซือจู่ขมุบขมิบปากและแสดงท่าทางที่ไม่เชื่อ เหยียนเสเหวินเองก็ไม่ได้โกรธอะไรยิ้มและพูดว่าที่จริงแล้ว ครั้งนี้ที่ได้รวมกลุ่มเพื่อนนักเรียนนั้น ก็เพียงแค่ต้องการที่จะพูดคุยเรื่องราวในอดีต นั่นเป็นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี้เกิดเรื่องราวขึ้นอย่างมากมายเหมือนกับความฝันอย่างไรอย่างนั้น มีเพียงตอนที่พวกเราเพื่อนนักเรียนอยู่ด้วยกันเท่านั้น จึงจะทำให้ฉันรู้สึกว่าอยู่ในโลกความจริง คำพูดของเหยียนเสเหวินนี้เป็นคำพูดที่ออกมาจากใจจริงอีกทั้งยังเป็นการพูดแทนความรู้สึกในใจของทุกคนด้วย ช่วงเวลานี้คำร่ำลือเกี่ยวกับนักบูไม่รู้ว่าผุดขึ้นมาจากที่ไหนอย่างกระทันหัน ในตอนแรกทุกคนยังไม่เชื่อแต่จากนั้นมาพวกนักบูยอดฝีมือที่อยู่ในตำนานนวนิยายการต่อสู้ก็ได้ผุดขึ้นมาเป็นจำนวนมากมาย เวลานี้ทุกคนจึงพบว่าเดิมทีโลกที่ตนเองดำรงชีวิตอยู่มาตั้งนานหลายปีนี้ ช่างเปลี่ยนแปลงไปมากจนถึงกับไม่คุ้นเคย ช่วงหนึ่งคนจำนวนมากรู้สึกว่าตนเองกำลังอยู่ในความฝันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนักเรียนนักศึกษาที่กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นมีจินตนาการอันล้ำลึก ยิ่งจะรู้สึกว่าในช่วงหลายปีมานี้ตนเองได้ใช้ชีวิตอย่างไร้คุณค่า นึกถึงตอนนั้น ตอนที่เพิ่งจะรับรู้ว่าหลินหยุนคือปรมาจารย์หลินตัวฉันเองก็ถึงกับตะลึงไปเลย ก็เหมือนกับว่าคนคุ้นเคยที่อยู่ข้างกาย ก็พลันเปลี่ยนไปเป็นยอดมนุษย์ ข้าช่างอิจฉาริษยาเป็นอย่างมาก ตนเองอดทนรอไม่ไหวอยากที่จะกลายเป็นยอดฝีมือที่แข็งแกร่งอย่างนั้นบ้าง แต่ว่าหลังจากที่นักบู๊ยอยปรากฏตัวออกมามากขึ้น ฉันถึงเข้าใจได้ว่าที่จริงแล้วการเป็นปรมาจารย์ ก็เพียงแค่นักบู๊คนหนึ่งเท่านั้น ช่อง Tam Jai To Day บทที่790ฉันยังคงเป็นตำนาน น้ำเสียงของเหยียนเสเหวินเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม ก็เหมือนกับได้รู้โดยพลันว่าปรมาจารย์นักบูที่ตนเองยกย่องนับถือนั้นที่จริงแล้วก็คือคนหลอกลวง จางเหมิงที่อยู่ข้างกายของเหยียนเสเหวินได้ยิ้มเยาะและพูดขึ้นอย่างน่าประหลาดว่าหลินหยุนในช่วงนี้คงจะใช้ชีวิตได้ไม่ค่อยราบรื่นละสิ อย่างนี้ดีไหม นายขอร้องเสเหวินให้เขาช่วยพูดดีๆกับปรมาจารย์เหยียนเพื่อให้ปรมาจารย์เหยียนถ่ายทอดวิชาให้กับนายบ้าง หวังอยู่หันยิ้มเยาะและพูดว่าอย่างเขาที่มีความสามารถแค่เพียงเล็กน้อยปรมาจารย์เหยียนจะเห็นถึงความสำคัญของเขาได้อย่างไร ฉันคิดว่าต่อไปหลินหยุนไม่ควรที่จะอวดอ้างว่าเป็นปรมาจารย์เพื่อไปหลอกลวงคนอื่นอีกแล้ว ตอนนี้มีนักบูอยู่เต็มท้องถนนไปหมด นายก็คงจะไม่สามารถหลอกลวงใครได้อีกแล้วไม่อย่างนั้นมาที่บริษัทของตระกูลเหยียน เพื่อเป็นยามรักษาความปลอดภัยดีกว่า ฮ่าฮ่า คำพูดของหวังอยู่หันทำให้เพื่อนนักเรียนที่อยู่ด้านข้างของเหยียนเสเหวินหัวเราะกันยกใหญ่ เหยียนเสเหวินเองก็ให้ความร่วมมือมาก โดยรีบพูดขึ้นอย่างจริงจังว่าเฮ้ยอยู่หันยามของบริษัทของฉันเมื่ออยู่ภายนอกก็ถือเป็นยอดฝีมือชั้นยอดซึ่งไม่ใช่ว่าผู้ใดก็จะมีคุณสมบัติที่เหมาะสม เพื่อนนักเรียนคนหนึ่งยิ้มเยาะและพูดขึ้นเสียงดังว่าถ้าพูดแบบนี้ปรมาจารย์หลินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ตอนนี้แม้แต่คุณสมบัติที่จะเป็นยามก็ยังไม่มีเลยอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ชินโซกับจางซือจู่และคนอื่นๆต่างก็มีสีหน้าท่าทางที่โกรธเคือง จางซือจู่ยิ้มเยาะและพูดว่าหวังอยู่หันไม่รู้ว่าตอนนั้นใครขอร้องฉันเพื่อต้องการเบอร์โทรศัพท์ของหลินหยุน ตอนนี้เธอมาพึ่งพิงตระกูลเหยียน แล้วก็มาดูถูกเหยียดหยามหลินหยุนเลยทันที หญิงเจ้าเล่ห์แบบเธอนี้ไม่น่าแปลกใจเลยว่าถึงแม้จะยินยอมปล่อยกายให้กับเหยียนเสเหวินแล้วเขาเองก็ยังไม่ต้องการตัวเธอ พูดถึงการด่าคนนั้นจางซือจู่ถือว่าปากร้ายอย่างที่สุด คำพูดนี้เกือบที่จะทำให้หวังอยู่หันกระอักเลือดออกมา ส่วนเหยียนเสเหวินเองก็ผะอืดผะอมเหมือนกับว่าพวกเขาทั้งสองมีลับลมคมในอะไรกันอย่างนั้น จางเหมิงที่อยู่ด้านข้างได้ส่งสายตาจ้องเขม็งไปยังเหยียนเสเหวินในทันที เหยียนเสเหวินตกใจจนต้องรีบอธิบายขึ้นทันทีเหมิงเหมิงคุณอย่าไปฟังเขาพูดซีซัวไม่มีเรื่องอย่างนี้แน่นอน จางเหมิงยิ้มเยาะและพูดขึ้นว่าวางใจได้ฉันไม่ไปติดกับแผนการทำให้แตกแยกของเขาหรอกฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้น จางซือจู่ยิ้มเยาะและพูดขึ้นว่าคุณไม่โง่เห่อเห่อ คาดว่าบนโลกใบนี้คงจะไม่มีใครที่โง่ไปกว่าคุณอีกแล้ว นึกถึงในตอนนั้นที่คุณไปล่วงเกินคนอื่น แล้วหลินหยุนก็มาช่วยเหลือตระกูลพวกคุณแต่คุณกลับคิดว่าเหยียนเสเหวินช่วยเหลือคุณซึ่งเกือบที่จะมอบตัวมอบใจให้กับเหยียนเสเหวินแล้ว ตอนนี้เห็นว่าตระกูลเหยียนมีปรมาจารย์บูคุณก็มาใกล้ชิดสนิทสนมกับเหยียนเสเหวินคุณก็คือหญิงเจ้าเล่ห์ตัวจริงเสียงจริงซึ่งไม่แตกต่างกันกับหวังอยู่หันสักเท่าไหร่ จางเหมิงทั้งร้อนใจและโมโหอับอายจนหน้าตาแดงก่ำจางซือจู่ นายกำลังพูดสุ่มสี่สุ่มห้าฉันจะสั่งให้คนมาตบปากซะให้เข็ด จางซือจู่ยิ้มอย่างเหยียดหยามและชี้ไปยังพวกเพื่อนนักเรียนเหล่านั้นที่มาพึ่งพิงเหยียนเสเหวิน คุณแล้วก็พวกคุณ ยังจำกันได้ไหมว่าตอนนั้นคุกเข่านอบน้อมต่อหน้าหลินหยุนอย่างไร ตอนนี้เห็นว่าตระกูลเหยียนมีนักบู๊ ก็คิดว่าสามารถที่จะพึ่งพาตระกูลเหยียนได้แล้วก็มาดูถูกเหยียดหยามหลินหยุน ในเมื่อหลินหยุนเคยทำให้พวกคุณหมอบคลานและตัวสั่นต่อหน้าของเขาต่อไปก็ยังคงสามารถที่จะทำให้พวกคุณต้องคุกเข่าอ้อนวอนอีกครั้งได้เช่นกัน คำพูดของจางซือจู่ทำให้ฉินโสและคนอื่นๆระบายความอัดอั้นออกมาอย่างมาก หยางเทียนโย่ยกนิ้วโป้งขึ้นไอ้หมอพูดได้ดีมาก เทพฟ้าผ่าตบไปที่ไหล่ของจางซือจู่ ฉันนับถือนายจริงๆหลินหยุนกวาดสายตามองไปที่พวกเพื่อนนักเรียนทุกคนในท่าทางที่ไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึก ตอนนั้นที่สถานะปรมาจารย์หลินได้ถูกเปิดเผยหลินหยุนในสายตาของพวกเขานั้นราวกับบุคคลที่ยิ่งใหญ่ดั่งเทพมังกรบนฟ้า พวกเพื่อนนักเรียนเหล่านี้ทำได้เพียงแค่เลื่อมใสทุกๆคนทั้งตัวสั่น แต่ว่าความอิจฉาและความไม่พอใจในจิตใจของพวกเขากลับถูกฝังลึกลงไปอย่างมาก จนกระทั่งปรมาจารย์ตระกูลเหยียนปรากฏตัวขึ้นทำให้ตำนานของหลินหยุนถูกทำลายลงสถานะตกร่วงลงมา นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ได้เคยแสดงรอยยิ้มที่อ่อนน้อมถ่อมตนอย่างที่สุดต่อหน้าของหลินหยุน ดังนั้นตอนนี้จึงพยายามที่จะเอาคืนให้อย่างมากที่สุด เห็นว่าคนของฝั่งตนเองได้ถูกอิทธิพลของจางซือจู่ทับถมลงไปใบหน้าของเหยียนเสเหวินจึงเกิดความหม่นหมองขึ้น ลิงทูที่กำลังโอบอยู่กับเถียนช่วยยิ้มเยาะและพูดว่ามีคำหนึ่งที่ว่าวีรบุรุษจะไม่เอ่ยถึงเรื่องความเก่งกาจกล้าหาญในอดีตต่อให้ปรมาจารย์หลินจะโด่งดังมากขนาดไหนนั่นก็คือเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต ตอนนี้ยุคสมัยใหม่ได้ใกล้ที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้วทุกคนต่างก็สามารถเป็นนักบูได้ และทุกคนต่างก็สามารถเป็นปรมาจารย์ได้ทั้งนั้น ก็เหมือนกับบริษัทชินชูกรุ๊ปที่ช่วงก่อนหน้านี้ยังคงโด่งดังมีชื่อเสียงอย่างที่สุด แต่เพียงแค่แวบเดียว ก็ต้องมาดิ้นรนสมานอย่างหนัก หลินหยุนต่อหน้าปรมาจารย์บูที่แข็งแกร่งของตระกูลเหยียนนั้น นายก็เป็นเพียงแค่มดแมลงที่น่าสงสารไม่คู่ควรที่จะเอ่ยถึงเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นจางซือจู่นายก็ไม่ต้องนำเรื่องในอดีตมาคุยโวโอ้อวดอีกต่อไปแล้ว การที่เป็นปรมาจารย์หลินก็เพียงแค่โกหกหลอกลวงเท่านั้น หากตอนนี้พูดถึงมันอีก ก็จะทำให้ผู้คนหัวเราะเยาะเย้ยเอาได้ เหยียนเสเหวินพอใจอย่างมากที่ในช่วงเวลาสำคัญก็ยังคงต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์โชคโชน แม้ว่าพวกเพื่อนนักเรียนที่มาพึ่งพิงเข้านั้นจะมีจำนวนมากแต่กลับเป็นเพียงแค่พวกเสเพลที่ไม่ได้เรื่อง คุณชายอย่างหลิงถูนี้ถึงจะมีประโยชน์ น้องหลี่พูดได้ดีมาก ตอนนี้ยุคสมัยใหม่ได้ใกล้ที่จะเริ่มต้นขึ้นส่วนวันนี้ตระกูลเหยียนของพวกเราก็จะเริ่มต้นยุคสมัยของตนเองขึ้นด้วยเช่นกัน ทุกคนต่างก็เป็นเพื่อนนักเรียน และต่างก็เป็นคนที่ฉลาดซึ่งรู้ดีว่าควรจะเลือกอย่างไร ตอนที่เหยียนเสเหวินพูดนั้น ก็ได้กวาดสายตามองไปที่เทพฟ้าผ่าและเพื่อนคนอื่น ฮ่าฮ่า ชินโซโกรธแค้นอย่างมากนี่ชัดเจนว่าเป็นการเลื่อยขาเก้าอี้กันเลย และยังการเป็นกระทำต่อหน้าต่อตาของชินโซอีกด้วย แล้วจะให้ชินโซทนได้อย่างไรกัน เหยียนเสเหวินที่นายพูดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ชินโซลุกยืนขึ้นแล้วจ้องมองไปที่เหยียนเสเหวินอย่างเย็นชา แต่เหยียนเสเหวินกลับไม่ร้อนรนพูดขึ้นอย่างยิ้มแย้มว่า เห่อเห่อน้องฉินอย่าได้ตื่นตกใจไปนั่งลงก่อนแล้วคุยกัน ชินโซส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาแล้วก็นั่งลง เหยียนเสเหวินยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์พร้อมกับพูดขึ้นว่า น้องฉินยังเข้าใจความหมายของฉันไม่ค่อยชัดเจนอีกเหรอ บริษัทชินชูกรุ๊ปใกล้ที่จะล้มเลิกกิจการอยู่แล้ว โดยคิดถึงมิตรภาพระหว่างเพื่อนนักเรียน พวกเราสามารถให้ราคาที่เหมาะสมกับนายได้ เพื่อให้คนในตระกูลของพวกนายร่ำรวยอยู่กันอย่างเป็นสุข แต่ถ้าหากพวกนายคิดที่จะเป็นปรปักษ์กับตระกูลเหยียนของฉันจริงๆล่ะก็นิสัยและอารมณ์ของอาฉันคนนั้นไม่สมควรที่จะไปยั่วยุทำให้เขาโกรธ เมื่อถึงเวลานั้นหากเกิดเป็นอันตรายกับชีวิตคงจะไม่ดีอย่างมากเลย อาที่เหยียนเสเหวินพูดถึง ก็คือปรมาจารย์ของตระกูลเหยียนผู้นั้น ซึ่งคำพูดนี้ก็เท่ากับการข่มขู่ ชินโซยิ้มเยาะและพูดว่าเหยียนเสเหวิน นายไม่ต้องมาทำเป็นคนดีมีเมตตาต่อให้ตระกูลเหยียนของนายมีปรมาจารย์บูอยู่เบื้องหลังตระกูลฉินของฉันก็ไม่ใช่ว่าจะกลัวนายแต่อย่างใด นอกจากนี้นี่คือประเทศจีนคือสังคมที่ปกครองด้วยกฎหมายไม่ใช่สถานที่ที่ปรมาจารย์บูจะสามารถทำอะไรตามอำเภอใจได้ ฉันทานอิ่มแล้วขอตัวไปก่อน ฉินโสพูดกับหลินหยุนและจางซือจู่และเพื่อนคนอื่น จางซือจู่ลุกขึ้นยืนและพูดว่ารอฉันด้วย หลินหยุนและคนอื่นๆก็ลุกขึ้นยืนเช่นกัน โดยที่ทุกคนเดินออกไปพร้อมกัน ตอนที่เดินมาถึงหน้าประตูหลินหยุนมองไปที่หลิงถูและเถียนชุยชุยพร้อมกับพูดขึ้นว่าฉันเคยทำให้พวกคุณรู้สึกว่ายากเกินกว่าที่จะเอื้อมถึงตอนนี้ฉันก็จะทำให้พวกคุณรู้ว่าไม่มีทางที่จะเอื้อมถึงเลย พูดจบก็หันหลังแล้วเดินจากไปหลงเหลือเพียงผู้คนที่มีสีหน้าหม่นหมอง ฮึคุยโวโอ้อวดอย่างไร้ยางอาย คุณชายเหยียนเดี๋ยวช่วยไปมาจรยอนลงมือจัดการอย่างหนักกับไอ้หนุ่มที่หลงระเริงคนนี้สักรอบ ไอ้หนุ่มนี้ยังจะคิดว่าตนเองเป็นปรมาจารย์อยู่อีก เหยียนเสเหวินยิ้มเยาะและพูดขึ้นว่าทานอาหารกันเถอะ แต่ว่าในแววตาของเหยียนเสเหวินกลับเต็มไปด้วยความหม่นหมอง หลินหยุนกับเพื่อนๆกลับมาถึงห้องโถงโดยงานเลี้ยงก็ยังไม่เริ่มต้น ทุกคนกลับไปยังฝั่งของตระกูลฉิน เป็นอย่างไรบ้างเหยียนเสเหวินไม่ได้สร้างความลำบากใจให้กับพวกนายใช่ไหมพ่อของฉินโสถามขึ้นอย่างกังวล ไม่มีอะไร ก็แค่โอ้อวดอิทธิพลอำนาจของตระกูลเหยียนในตอนนี้และถือโอกาสว่ากล่าวโจมตีหลินหยุนเล็กน้อยฉินโสพูดขึ้น พ่อของฉินโสพยักหน้าไม่ได้ทำให้พวกนายลำบากใจก็ดีแล้ว งานเลี้ยงใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกนายทุกคนจะต้องระมัดระวังตัวไม่แน่ว่าปรมาจารย์ตระกูลเหยียนผู้นั้นอาจจะอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ จางซือจู่และเพื่อนๆพยักหน้าด้วยสีหน้าที่จริงจังพร้อมกับระมัดระวังตัวเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ